อันนี้เป็นเรื่องแรกที่จะได้เรียนตอนม.4 เลยนะทุกคน เป็นฟิสิกส์ เขาเรียกว่า prefix ของฟิสิกส์ มันคือตัวนำหน้า เอาพี่พูดไปมันก็จะงงใช่ปะ เอาสรุปก็คือ มันเหมือนภาษา มันเหมือนชื่อนายนางนางสาวอะที่มันจะมาอยู่หน้าชื่อ แล้วก็เป็นตัวบอกใช่ไหมว่าคนนี้เป็นผู้ชาย คนนี้เป็นผู้หญิงแต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งงานอะไรแบบเนี้ย เป็นเด็กหรือว่าเป็นวัยรุ่น เป็นผู้ใหญ่แล้ว ฟิสิกส์ก็มีพวกนี้เหมือนกัน ไอ้พวกนี้แหละคือชื่อของมัน เอ้ย มัน ช่างมันเถอะ มาดูกัน ไอ้ตัวเนี้ย พี่เขียนเป็นภาษาไทยให้น้อง มันจะได้เอามาร้องเป็นเพลง มันมีเยอะมากเลยเห็นปะ ถ้าจำหมดเนี่ย ถ้านั่งท่องเนี่ยมันคงไม่ไหวอะ่ะ เดี๋ยวพี่พาร้องเพลง อ่ะ เริ่ม ตัวนี้นะ พี่เรียงลำดับจากมากไปน้อยนะทุกคน ดูที่ผลลัพธ์ของมันเนี่ย คือเลขยกกำลังใช่ปะ รอบแรกไอเนี้ย10ยกกำลัง18คือเยอะสุดใช่ไหม แล้วก็ค่อยลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆ จนมาติดลบที่ลบ15ตรงเนี้ย อ่ะ เรารู้คอนเซ็ปต์แล้วนะ พี่จะร้องจากมากสุดไปน้อยสุดนะ วิธีการร้องคือ เอ็กซะ เอาใหม่ เอ็กซะเพตะเทราจิกะเมกะคิโค ตัวนี้ออกเสียงเป็นคิโค เป็นคอควายนะ คิโค เฮกโตเดคะเดซิเซนติมิลลิไมโครนาโนพิโคอันโต slow motion เรียบร้อยไปรอบนึงแล้ว ลองร้องเร็วๆอีกสักรอบนึงนะ โอเคปะ 1 2 3 เอ็กซะเพตะเทราจิกะเมกะคิโคเฮกโตเดคะเดซิเซนติมิลลิไมโครนาโนพิโคอันโต เป็นไง เป็นไง อีกรอบนึง อีกรอบนึง เอ็กซะเพตะเทราจิกะเมกะคิโคเฮกโตเดคะเดซิเซนติมิลลิไมโครนาโนพิโคอันโต จบแล้ว เห็นปะ ดู แล้วทีเนี้ยวิธีการดูตัวอักษรเนี่ย มันดูยังไง วิธีการดูง่ายๆเลย พี่แบ่งอย่างเงี้ย น้องดูนะ มันเริ่มจาก 10ยกกำลัง18ใช่ปะ แล้วมันก็ค่อยๆลดลงมา มันลดลงมาทีละ3 เห็นไหม ลดลงมาทีละ3 ทีละ3 18 15 12 9 แต่มาก็6ใช่ปะ แล้วก็3 แต่ว่าพอถัดจาก3เนี่ย มันลดลงมาทีละ1 ทุกคนเอาปากกามาวง ตรงกิโล พี่จำแค่ตัวเดียวจริงๆนะ ในเรื่องนี้พี่จำแค่กิโล เพราะว่าเราคุ้นมันสุดแล้วใช่ปะ กิโลมันคือ10ยกกำลัง3 กิโลเหมือนกิโลกรัม กิโลเมตร คุ้นไหม หลังจากนั้นน่ะ มันจะลงมาทีละ1 เป็น10ยกกำลัง2 1 พอจบตรงที่1ใช่ปะ มันก็จะกลายเป็นติดลบแล้ว ฝั่งนี้มันเป็นฝั่งบวกใช่ไหม ฝั่งนี้เป็นฝั่งบวก ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งลบ มันก็จะลดลงมาทีละ1 1 ลบ1 ลบ2 ลบ3 และพอถัดจาก3เนี่ย มันค่อย ห่างกันทีละ3อีกรอบหนึ่ง เอ็กซะเพตะเทราจิกะเมกะคิโคเฮกโตเดคะเดซิเซนติมิลลิไมโครนาโนพิโคอันโตสัญลักษณ์ถ้ามันอยู่ในส่วนของเลยตั้งแต่6ขึ้นไปอะที่มีเลข6อะไม่ต้องสนบวกลบนะ เอ้ยไม่ใช่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่6ขึ้นไปอะมันจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ที่เหลือเป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลย แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูคือถ้าชื่อมันซ้ำกันใช่ปะมันจะมีตัวหนึ่งอะ มีตัวอักษรเพิ่มและส่วนตัวเนี้ย มิลลิมันเป็น มิลลิก็คือมิลลิอย่างนี้ใช่ปะ มันเป็นตัว M ส่วนไมโครก็ไมโครใช่ปะ มันเป็นตัว M เหมือนกันเขาก็เลยเพื่อต้องการกันความสับสนอ่ะเขาก็เลยเปลี่ยนให้เป็นตัวไมโครแบบนี้ตัวมิว จบแล้ว ชื่อตัวอักษรมันจะไม่ซ้ำกัน